เปรียบเทียบชัดเลยข้างที่ใส่ Britney Beige กับข้างที่ไม่ได้ใส่ก็คือข้างที่ใส่อ่ะมันจะมีความกลมโตแล้วก็ตัดขอบดำอ่ะสวยมาก Manylens คือยืนหนึ่งเลนส์เกาหลีที่ใส่บ่อยใส่สบายแล้วตาหวานมาก น้องคือเป็นเลนส์เกาหลีตัวดังที่เป็น best seller ใน TikTok ตอนนี้เลย รุ่นที่ขายดีที่สุดต้องยกให้เป็นรุ่น Angie Lens เลย อันนี้เป็นสี Angie Brown นะทุกคนคือมันจะมีแบบ glitter เล่นแสงแบบวิบวับสวยมาก ข้างนี้คือใส่ Angie Brown ส่วนข้างนี้ก็คือไม่ได้ใส่ก็คือเห็นความต่างชัดเจนเลย สี Angie Brown คือใส่แล้วแบบสวยอ่ะมันตาหวานมันพูดดีมันแบบมันมีอะไรอ่ะแกเข้าใจปะคือนอกจากจะตาหวานแล้วยังใส่สบายอีกแบบไม่ต้องงอน้ำตาเทียมเลยทุกคน ถึงจะเจอแดดจะหน้าร้อนอะไรเนี่ยตาไม่แห้งแน่นอน ถัดไปคือ Britney Beige อันนี้คือเป็นลูกรักเราเหมือนกันทุกคน เปรียบเทียบชัดเลยข้างที่ใส่ Britney Beige กับข้างที่ไม่ได้ใส่ก็คือข้างที่ใส่อ่ะมันจะมีความกลมโตแล้วก็ตัดขอบดำอ่ะสวยมาก เลนส์ก็จะเป็นขนาด 8.6 mm เลย รุ่น Britney Beige คือให้ feel ตุ๊กตาบายสุดๆพิกัดอยู่ที่ร้าน Misslens เท่านั้นเลย รีบไปตุนของก่อนจะหมดนะจ๊ะ บ๊ายบาย